สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้ว แต่ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เวลานี้ท่านผู้ชมที่กำลังต้องการดูแลสุขภาพ ห้ามเปลี่ยนทีวีของท่านไปไหนเด็ดขาดครับ เพราะว่าบุคคลที่มาพบกับท่านผู้ชมในวันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นบุคคลที่คลุกคลีและเชี่ยวชาญในเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างยิ่ง แต่จะเป็นใครกันนั้น ผมว่าไปพร้อมๆกับผมเลยครับท่านผู้ชมไปพบกับสุภาพสตรีท่านนี้กันเลยดีกว่า สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ขออนุญาตเลยนะครับ เป็นธรรมเนียมของรายการคงจะต้องให้แขกรับเชิญของรายการได้แนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงนภาพรเอื้อวงญาติค่ะ
ครับผมขออนุญาตเรียกคุณเจี๊ยบนะตามมันมีจำกัดอย่าเข้าประเด็นจริงๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ ที่เขาเรียกกันว่าคลอโรฟิลนะครับ แต่ว่าคลอโรฟิลเนี่ยมีมากมายหลายแบบหลายอย่างด้วยกัน อาจจะเป็นทั้งคลอโรฟิลผงคลอโรฟิลน้ำความแตกต่างมันเป็นอย่างไร อย่างนี้วันนี้ต้องไปถามกับคุณเจี๊ยบก่อน ระหว่างคลอโรฟิลผงกับคลอโรฟิลน้ำมันจะมีคุณสมบัติแตกต่างกันอย่างไรบ้างไหมครับ
คือคลอโรฟิลน้ำเนี่ยเราจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่พร้อมดื่ม ใช้ได้เลยแล้วก็ดูดซึมได้ทันที
อืม
ไม่จำเป็นที่จะต้องไปผสมน้ำแล้วที่สำคัญคือปริมาณของสารคลอโรฟิลที่เราใช้อยู่ในผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
มันจะคำนวณมาแล้ว
อืม
ในต่อโดสที่เราใช้ที่เขาเขียนไว้ข้างฉลากว่าควรจะรับประทานเท่าไหร่
ครับ ครับ
มันก็จะทำให้ ประสิทธิภาพของการกินในแต่ละครั้งเนี่ยดีขึ้น ถ้าสมมติเป็นผงเนี่ยบางครั้งอาจจะน้อยไปมากไป
อืม
มันก็จะทำให้เกิดเขาเรียกว่า ปริมาณในการใช้เนี่ยผิดไปได้แล้วก็ทำให้เกิดผล
อืม ครับเอาอย่างนี้ท่านผู้ชมโอ้โหเราจะทานผักทานอะไรอย่างเดียวเขาบอกว่าทานทุกวันบางทีมันก็มีอาการเบื่อเหมือนกันนะแล้วบางคนนี่ทานผักยากมากวันนี้คลอโรฟิลน้ำเนี่ยก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่จะช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายแต่อย่างนี้ต้องถามคุณเจี๊ยบก่อนว่าแล้ว ร่างกายที่มันต้องการคลอโรฟิลมันต้องการในการปรับสมดุลเนี่ย ถ้าเราทานในปริมาณเท่าไหร่จึงจะเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายถ้าสมมติเราได้คลอโรฟิลล์น้ำมาสักขวดหนึ่งแล้ว
อืม คืออย่างที่แจ้งไปว่าผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลล์น้ำเนี่ยมีการคำนวณปริมาณของคลอโรฟิลล์ที่ร่างกายจะได้รับต่อครั้งของการดื่มน้ำคลอโรฟิลล์แล้วก็ต่อวัน
อ่า ครับ ครับ อืม
ในปริมาณเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นเพียงพอแล้วค่ะสำหรับในการที่จะช่วยทำให้ร่างกายของเราสมบูรณ์และแข็งแรงแต่ว่าในแง่ของการรักษาคือถ้าเป็นการรักษาเนี่ยจำเป็นที่ต้องกินมากขึ้นอันนี้จะต้องเป็นรายๆไป
ครับ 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 อืม แต่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่เรานั้นอยู่ในแวดวงของคนที่รักสุขภาพการอ่านหนังสือการค้นคว้าข้อมูลต่างๆทาง globalization เนี่ยหรือว่าทางโลกอินเทอร์เน็ตต้องบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้มันมีประโยชน์มากจริงๆมีหลายงานวิจัยเลยนะครับที่รองรับออกมาแล้วบอกว่า 55% ของกลุ่มผู้ป่วยโรคมะเร็งเมื่อบริโภคคลอโรฟิลเข้าไปแล้วทำให้สุขภาพนั้นดีขึ้นมาแล้วก็ยังมีเรื่องราวของสมัยตั้งแต่สงครามโลกเรื่องราวของการรักษาบาดแผลที่ทำให้แผลไม่เน่าไม่มีกลิ่น แต่วันนี้ครับผมคงจะต้องขออนุญาตคุณเจี๊ยบจริงๆแล้วก็ลองสอบถามดูว่าในแต่ละเรื่องแต่ละราวนั้นมันมีความเกี่ยวข้องมีความเป็นมาอย่างไรแล้วมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่แต่ละเรื่องราวมันจะดีขึ้นมาได้อย่างเช่นในงานวิจัยหรือว่าบางอย่างเนี่ยครับคุณเจี๊ยบเขาบอกว่า คลอโรฟิลเนี่ยมันมีคุณสมบัติโครงสร้างโมเลกุลนะ
อือฮึ
ของตัวคลอโรฟิลที่สกัดออกมาแล้วกับ โครงสร้างโมเลกุลของเม็ดเลือดเราเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากตัวนี้จริงป่ะครับ
จริงๆแล้วมันจะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อย
อา
เราเรียกว่าฮีม
ครับ
ตัวฮีมเนี่ยจะมีโครงสร้างเหมือนกับคลอโรฟิลเลยแต่ว่าข้างในเนี่ยจะเป็น
ครับ แมกนีเซียม
แมกนีเซียมใช่แล้วก็แต่ว่าของคลอโรฟิลเนี่ยจะเป็น
อืม
copper ตอนนี้คือเราเปลี่ยนโครงสร้างมาเป็น
อ๋อ
copper
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เราคาดว่าตัวคลอโรฟิลเนี่ยสามารถที่จะ ให้ผลเหมือนกับฮีม ซึ่งตรงนี้กำลังอยู่ในแง่ของการวิจัยที่ใช่ใช่
การวิจัยเลย อาเพราะฉะนั้นในสมัยก่อนหรือว่าตั้งแต่คนเริ่มรู้จักคลอโรฟิลเนี่ยเขาเรียกกันว่า blood of plant ก็คือคลอโรฟิลเนี่ยเป็นเลือดของพืชเรากินคลอโรฟิลเข้าไปโอ้ยเหมือนการกินเลือดเข้าไปเลยนะครับทำให้เลือดเราดีอันนี้คือเป็นความเข้าใจแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่มันอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการวิจัยที่จะมีผลการวิจัยรองรับแต่อย่างน้อยที่สุดครับมันก็ดีต่อสุขภาพแน่นอน
ค่ะอันนี้ก็ต้องลองสอบถามผู้ที่ใช้คลอโรฟิลแล้วก็ดูเปรียบเทียบว่าเออก่อนแล้วก็หลังของการใช้เป็นยังไงขึ้นใช่ค่ะ
นะครับ อา เป็นยังไงขึ้นบ้าง แล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าในคลอโรฟิลเนี่ยจะมีลักษณะของ เมื่อก่อนนี้เขาจะบอกว่ามันเป็นแมกนีเซียมเมื่อกินเข้าไปแล้วจะทำให้แมกนีเซียมพาแคลเซียมเข้าไปเสริมสร้างส่วนของกระดูกซึ่งปัจจุบันยังอยู่ในขั้นตอนงานวิจัยก็ยังมีอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ออกมารองรับแต่ว่าความน่าจะเป็นหรือความเป็นไปได้ น่าจะเป็นไปได้ไหมครับ
อืม หมายถึงพาแคลเซียมเข้าไปสู่กระดูก
โอ้ใช่หรือว่าคนที่มีอาการ ปวดกระดูกคนที่มีอาการลุกนั่งแล้วแบบโอ้ยมันเสียวข้อเสียวเข่ารู้สึกว่ากินคลอโรฟิลเข้าไปหลายๆคนก็พูดว่าเอ้ยมันกินแล้วเหมือนกับ
ค่ะ
เดินขึ้นบันไดอะไรไม่ค่อยปวดอะไรอย่างนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นสาเหตุจากอะไรได้ไหมฮะ
อืมคือถ้าจะบอกว่าคลอโรฟิลเนี่ยเกี่ยวกับแคลเซียมยังไง
ครับ
คิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเสริมสร้างมวลกระดูก
อืม
มากกว่าที่จะช่วยทำให้กระดูกของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นสังเกตได้จากถ้าคนที่บริโภคอาหารไม่เพียงพอก็จะขาดตัวแคลเซียมหรือว่าขาดตัวอื่นที่จะทำให้มวลกระดูกเนี่ยเบา
ครับ ครับ ครับ
เคยไปตรวจสุขภาพร่างกายอะค่ะคุณหมอเขาก็จะให้เช็คมวลกระดูกใช่ไหมคะเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกเลเวลเป็นระดับเลยว่ากระดูกเราตอนนี้แข็งแรงมากน้อยแค่ไหน
อาใช่ใช่ใช่ครับ ครับ
แล้วควรจะบำรุงเสริมแค่ไหนและการบำรุงมันบำรุงได้หลายอย่าง
อืม
บำรุงได้ด้วยทั้งแคลเซียมบำรุงได้ด้วยทั้งวิตามินอย่างวิตามินดีแล้วก็คลอโรฟิลก็น่าจะเป็นอีก
ครับ ครับ
ทางเลือกหนึ่ง
ทางเลือกหนึ่ง
ที่จะสามารถที่จะทำให้สุขภาพของมวลกระดูกเราน่ะดีขึ้น
อื และอย่างนี้ครับอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกกันในเรื่องของคลอโรฟิลสำหรับคนที่มีกลิ่นตัวเหม็นมากเหม็นเปรี้ยวเลยนะครับหรือว่ากลิ่นปากอย่างนี้พูดมาแต่ไม่ใช่กลิ่นปากที่เกิดจากภายในนะครับแต่งานวิจัยบางอย่างในหน้าเว็บบางเว็บเนี่ยมีบอกไว้ได้ชัดเจนเลยครับว่าคลอโรฟิลช่วยบำรุงรากฟันบำรุงเหงือกแล้วก็ช่วยลดกลิ่นปากกลิ่นลมหายใจแล้วก็ลดกลิ่นตัว แต่ไม่แน่ใจว่าในเรื่องราวของงานวิจัยเคยมีงานวิจัยไหนไหมครับที่บอกว่าคลอโรฟิลสามารถช่วยลดกลิ่นหรือว่าช่วยลดอาการจากแผลอะไรตรงเนี้ย
คือมีค่ะงานวิจัยที่เกี่ยวกับคลอโรฟิลที่ช่วยในการ ต้านเชื้อแบคทีเรีย
ครับ
บางชนิด
อืม
คลอโรฟิลเนี่ยมีรายงานวิจัยว่าเขาช่วยต้านเชื้อแบคการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้ระบบทางเดิน
ครับ
อาหารของเราเนี่ยเป็นปกติทำให้กลิ่นเหล่านี้หายไป
อืมอย่างนี้ต้องบอกท่านผู้ชมว่าโอ้โฮจริงๆแล้วมันยังมีเรื่องราวอีกมากมายเลยครับแต่ใครก็ตามที่ติดตามรับชมรายการของเราท่านจะได้ประโยชน์จากคุณเจี๊ยบซึ่งเป็นเภสัชกรแล้วก็เป็นผู้ที่คลุกคลีอยู่กับแวดวงของการดูแลสุขภาพรับรองได้ว่าท่านจะมีสุขภาพที่อยู่ยั่งยืนยงดูแลลูกหลานได้อย่างดีมากเลยแต่คำถามสุดท้ายครับที่อยากถามคุณเจี๊ยบต้องถามบอกว่าแล้วคลอโรฟิลเนี่ยมันมีประโยชน์กับคนตั้งแต่อายุเท่าไรบ้าง
อืม คือจริงๆเราถูกสอนให้กินผักมาตั้งแต่เด็กอืมจริงถ้าคืออยากจะแนะนำว่าคนที่จะกินคลอโรฟิลก็คือคนต้องการที่จะเพิ่มเขาเรียกว่าความแข็งแรงให้กับร่างกายหรือคนที่มีรู้ว่าตัวเองเนี่ยค่ะ ขาดสารอาหาร ไม่ชอบกินผัก แล้วก็ไม่ออกกำลังกายเท่าไหร่ก็ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดไม่ดี
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าจะถามว่าคนอายุเท่าไหร่กินได้เนี่ยก็คงตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุ2ขวบขึ้นไปเลยเพราะว่าคือเด็กต่ำกว่า2 ขวบในปกติคุณหมอจะห้ามไม่ให้ทานอะไรอยู่แล้วเพราะว่าระบบการย่อยระบบการดูดซึมอะไรยังไม่เป็นปกติเหมือนกับผู้ใหญ่แล้วก็คนแก่ค่ะที่เริ่มมีเรื่องสภาวะความเสื่อมของเซลล์ของร่างกายตัวคลอโรฟิลก็จะสามารถที่จะไปช่วยปรับสมดุลให้กับเขาแล้วก็เรื่องระบบไหลเวียนของเลือดด้วยแล้วก็ยังเรื่องการย่อยอีกดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าสามารถทานได้
ครับ ครับ อือฮึ อืม
ทุกวัย
แล้วอีกอย่างเดียวแหมไอ้ผมก็ลืมจริงๆเลยนะคำถามเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมแต่วันนี้เนี่ยอยากจะถามอีกข้อเดียวจริงๆครับพี่เจี๊ยบต้องถามว่าแล้วเรื่องราวของแผล ในกระเพาะคืออย่างนี้ฮะเอานึกถึงตัวเองเป็นหลักเลยทำงานมากใช้สมองเยอะแต่เมื่อกี้ผมรู้แล้วใครก็ตามที่ทำงานมากใช้สมองเยอะทำงานกับคอมพิวเตอร์ออกกำลังน้อยวันนี้อย่างน้อยที่สุดคลอโรฟิลมีประโยชน์กับท่านแน่นอนเพราะว่าเลือดจะได้ไปเลี้ยงสมองและนำออกซิเจนไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นเราทำงานจะได้รู้สึกว่าสดชื่นคิดอะไรจะได้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นแต่การทำงานแบบนี้ทานข้าวไม่ตรงเวลากลัวมากกับการเป็นแผลในกระเพาะ ทีนี้งานวิจัยอีกแล้วเขาก็บอกว่าคลอโรฟิลก็จะสามารถเหมือนกับ ช่วยทำให้กระเพาะเราเนี่ยกลับเรียกว่าไม่ค่อยมีแผลหรือว่าลดความอักเสบลงได้
อืม ถ้าเป็นในแง่ของรักษาคิดว่าตัวคลอโรฟิลเนี่ยยังไม่สามารถที่จะไปเคลือบแผลหรือในกระเพาะอาหารเหมือนกับพวกสมุนไพรอย่างอื่น
ครับ ครับ
แต่ว่าในแง่ของการป้องกัน
อ่า
ค่ะแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยยังอยากจะแนะนำให้ดูแลสุขภาพตัวเองทานข้าวให้ตรงทุกมื้อเพราะว่าคลอโรฟิลช่วยได้ไหมช่วยได้ช่วยป้องกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ช่วยปรับสมดุลให้ทำให้สุขภาพเราเนี่ยเป็นปกติหลังจากที่เราเนี่ย ทำลายมันค่ะแต่ที่สุดแล้วเราก็ต้องกลับมาสนใจตัวเองด้วยนั่นคือสิ่งที่อยากจะแนะนำ
เอาละครับท่านผู้ชมท้ายรายการเดี๋ยวเราต้องฟังว่า หากเราไม่สามารถออกกำลังกายได้หรือจะทำอย่างไรให้สุขภาพเรานั้นดูดีได้ตลอดเวลามีเทคนิคเคล็ดลับต้องนอนยังไงกินอะไรบ้างถามคุณเจี๊ยบเป็นข้อสุดท้ายเลยปฏิบัติตัวยังไงดีครับ นอนวันละกี่ชั่วโมงดี
โอ้7 ถึง 8 ชั่วโมงแน่นอนค่ะ
7 ถึง 8 ชั่วโมงหายาก
<laughs> แต่ยาเอาขอ6ก็ยังดีค่ะ
หายากนะ หกก็ยังดีโดยปกติละครก็เดี๋ยวนี้จบดึกมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งละครบางช่องจบเกือบ5 ทุ่มและเราก็ต้องตื่นนอนตอนเช้าเป็นประจำเลย
ถ้าอย่างนั้นถ้านอนไม่พอก็ต้องทานอาหารที่มีประโยชน์
นะครับ อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือหาเวลาว่างออกกำลังกาย
ครับ
อย่างน้อยวันละ อาทิตย์ละ3 ครั้งครั้งละครึ่งชั่วโมง
นั่นคืออย่างน้อยแล้วเนาะ
ค่ะอย่างน้อยค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมครับเรื่องราวแต่ละเรื่องที่เราได้คุยกันมาในวันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเรื่องราวที่ให้ประโยชน์ให้ความรู้แล้วก็อย่างน้อยที่สุดครับการรักตัวเองเป็นสิ่งสำคัญก่อนที่เราจะไปรักคนอื่นแล้วก็สามารถดูแลคนอื่นได้แต่ท่านมีความรักความห่วงใยให้กับคนอื่นอย่าลืมครับคลอโรฟิลเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งสำหรับท่านผู้ชมและช่วงที่2ของรายการเราจะได้มาพบกับบุคคลที่มีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาโดยตรงแล้วก็จะมาเล่าเรื่องราวดีๆให้พวกเราได้ฟังกันแต่จะเป็นใครกันบ้างนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่มาพบกันในช่วงเบรกที่2ของรายการสักครู่กลับมาพบกันครับ
อยากให้คนที่คุณรัก รักคุณมากขึ้น ทุกๆวัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคลาร่า ประกอบไปด้วย โปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง สารสกัดจากทับทิม คอลลาเจนจากปลา สารสกัดจากเปลือกสน กรดอัลฟาไลโปอิก และสารสกัดจากชาเขียว จิตใจสดชื่นเบิกบาน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคลาร่า
กลับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยกับผมเอสตาร์ซันชัยท่านผู้ชมครับวันนี้รายการดีๆกลับมาพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำแต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มาเพียงลำพังเฉพาะสุภาพบุรุษสองคนวันนี้ผมมีสุภาพสตรีอีกท่านหนึ่งครับที่ได้มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์ซันคาร่าแล้วเธอบอกว่าโอ้โหมันมหัศจรรย์จริงๆจนวันนี้ครับมีเพื่อนมีน้องมีพี่ๆอีกหลายท่านได้มีโอกาสทานตามเธอแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีจริงๆและเหลือเชื่อครับสุภาพบุรุษไม่ได้ทานแต่บอกว่าซันคาร่าอย่างนี้เลยแนะนำให้เพื่อนสามีด้วยกันซื้อไปฝากภรรยาแต่วันนี้ครับลองไปฟังจากปากของเธอเองว่าเป็นอย่างไรกันบ้างกับคุณพี่สวยสมคำมากสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นี่สวยสมชื่อจริงๆ
ครับ
นะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลย
อยู่ตื่นเต้นค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับให้รับรู้ไว้เลยนะครับว่าเราเป็นรายการสดๆที่ไม่ได้มีการเตรียมหรือว่าหาเขาเรียกว่า
ครับ
stand-in ตัวแสดงแทนที่จ้างมาแบบว่าพูดเล่าแต่เรื่องดีๆของผลิตภัณฑ์นี่คือถ้าเรื่องราวที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้คือประสบการณ์ที่เราได้มีโอกาสทานเองแล้วก็ตลอดทั้งชีวิตที่ผ่านมาต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เนี่ยมีน้องแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีบุตรแล้วมีสามีแต่งงานมานานหรือยังฮะ
เกือบ20 ปีแล้วค่ะ
แต่งงานเกิน20 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โหถามอายุได้ไหมเนี่ย
ได้ ได้ค่ะยินดีตอบ
เท่าไหร่นะฮะตอนนี้อายุเท่า
42ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นผู้
42
ค่ะ
หญิงทั่วไปถ้าพูดถึงอายุนี่จะโกรธเลยแล้วก็บอกว่า42นี่ไปไกลเยอะแต่ท่านผู้ชมครับดูหน้าของพี่สวยเองนะฮะพี่สวยมีชื่อเล่นไหมเอ่ย
ชื่ออ๋อยค่ะ
ชื่อ
ชื่ออ๋อย
อ๋อยนะครับเมื่อกี้ฟังตื่นเต้นเลยชื่ออ๋อยโอ้โหถ้าอ๋อยนี่แย่เลยนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ชื่อพี่อ๋อยนะ
ค่ะ
ตอนนี้เห็นบอกว่าทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้จากการแนะนำของเพื่อน
อืมป้าดาเลยค่ะ
ๆป้าดาอีกแล้ว
ใช
ปลาได้อีก่แล้ว
ใช่ป้าดา
โอ้โหตอนนี้ป้าดานี่
ครับ
ป้าดาอ๋อไม่ได้แนะนำด้วยซ้ำไปนะคะแรกๆคือ
เป็นยังไง
ป้าดาเขาก็ทำงานที่เดียวกันแล้วทีนี้พอเขาทาน
ครับ อืม
อ่าฮะเขาก็บอกว่าเนี่ยป้าดาทานอันนี้อยู่นะแต่ป้าดาก็ไม่ได้บอกว่าคืออะไรแต่เราก็ก้มหน้าก้มตาทำงาน
ครับ
วันเวลาผ่านไปไม่นานป้าดาหน้าขาวขึ้น
อืม
อุ้ยเราอยากสวยเหมือนป้าดา อะไรอย่างเงี้ยค่ะขนาดป้าดาเขาอายุเยอะแล้วฝ้าที่เคยเราเคยเห็นที่บนหน้านะคะ
ป้าดาเนี่ยคนที่เราเคยรู้จักครั้งแรกเนาะอาจารย์
หายไป
ครับ
เนาะคือ
ฝ้าเต็ม
ฝ้าเป็นคนที่หน้าดำอ่ะผู้หญิงที่ไม่ได้ดำจากผิวนะแต่ฝ้า
ครับ ครับ
ค่ะ
ขึ้นเยอะ
ค่ะ
แล้วก็หน้าท้อง ที่แบบใหญ่ขึ้นไปทั้งตามอายุด้วยแล้วก็จากการขยายตัวของมดลูกด้วย
ใช่ ใช่
แล้วก็หลายๆคนที่ได้มีโอกาสทานจากป้าดาเนี่ยเนื่องจากว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นเลย
เห็น ครับ
ค่ะ
นะครับและเสร็จแล้วตัวของพี่อ๋อยเองเนี่ยได้มีโอกาสเขาเรียกว่า ดูแลสุขภาพตัวเองหรือว่าหาซื้อผลิตภัณฑ์เกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่มันจะมาแก้ปัญหาเรื่องของมดลูกเนี่ย เมื่อก่อนนี้เนาะ
ค่ะ
ซื้อทานบ้างไหมพวกนี้
ก็มีซื้อทานบ้างพอหายปวดนิดนึงเราก็เลิกทาน
อืม อืม
ทีนี้พอเลิกทานก็กลับมาเป็นอีกเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะไม่ได้ทานอะไรที่มันดูแลแบบต่อเนื่องค่ะ
อืม ดูแลแบบนั้นมาตลอด และตอนก่อนแต่งงานหรือว่าช่วงก่อนมีบุตรเนี่ยครับปัญหาของคุณผู้หญิงเราเกิดอะไรขึ้นมีอะไรที่มัน
อืม
เป็นปัญหาของผู้หญิงของตัวเราบ้างเนี่ย
ค่ะคือปกติแล้วเราก็ไม่ค่อยปวดรอบเดือนอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะพอลูกคนแรกนี่คือเราอยู่ไฟนะคะคลอดลูกก็ปกติคืออยู่ไฟ
อืมอืม ครับ
แต่พอคลอดคนที่สองเนี่ยคือคุณหมอต้องให้ผ่าตัดแล้วเราก็ทำหมันด้วยพอหลังจากคลอดเสร็จแล้วเนี่ยก็คือจากตรงนั้นมาพอมีน้องมา
ครับ
พอคลอดน้องเสร็จแล้วก็คืออาการปวดประจำเดือนเราจะปวดอยู่ทุกเดือน
อ่า
คือปวดมากๆปวดแบบที่ว่าคือพอปวดปุ๊บเราไปไหนไม่ได้ละ
ครับ
เราต้องอยู่บ้านแล้วก็หากระเป๋าน้ำร้อน
อืม
คือวันนั้นต้องหน้าข้างหน้าข้างหลังอะค่ะคือต้องใส่ทั้งข้างหน้าข้างหลังเพราะเราปวดท้องแล้วก็ปวดหลังด้วย
อืม
คนที่สองนี่ไม่ได้อยู่ไฟเลย
มากๆค่ะ ไม่ได้อยู่ค่ะเพราะว่าเราผ่าคลอดแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราก็คิดว่ายุคนี้สมัยนี้คุณหมอทันสมัยทานยาเดี๋ยวแป๊บเดียวก็หายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้ดูแลต่อเนื่อง
ครับ นี่แหละครับคือความเข้าใจผิดนะครับที่เราไปผ่าคลอด
ค่ะ
ปัญหาที่มดลูกเข้าอู่ไม่ได้ก็เพราะผ่าคลอด
ค่ะ
อื
นะครับเส้นประสาทโดน
ค่ะ
ม
ตัด นะทำให้การหดตัวของมดลูกนี่หดยากมากนะก็เลยส่งผลให้ปวดท้องเมนอย่างรุนแรงนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอไม่เคยปวด
ค่ะ ค่ะ
อ่
ค่ะค่ะ
นะครับ
าและเห็นบอกว่าถ้าเกิดคนผ่าคลอดแล้วไม่ได้อยู่ไฟหรือว่าคนคลอดแล้วไม่ได้อยู่ไฟนอกจากปัญหานี่อย่างที่บอกของพี่
ครับ
ค่ะ
อ๋อยเนี่ย
ถึงอยู่ไฟก็ไม่เข้าฮะ
เออ
ถ้าผ่าคลอดเนี่ย
มันจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาด้วยอีก
ถ้าผ่าคลอดถึงอยู่ไฟก็เข้ายาก
อืม
นะครับปัญหาเลยล่ะครับถ้าผ่าคลอดนี่เตรียมตัวเลยบั้นปลายจะตัดมดลูกทิ้งเกือบทั้งหมด
อืมค่ะ
ครับ
แล้วปัญหาอย่างอื่นที่ตามมาหลังจากคลอดลูกแล้วนอกจากปวดท้องประจำเดือน
นี่ที่
ก็คือพอเราอายุ40ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะคะคือปัญหาก็คือเรามีปัสสาวะที่เหมือนว่าซึมออกตลอดเวลาเราทำงานเนี่ยเราไปทำงานเราต้องใช้แคฟฟีนตลอดคือทุกวัน
ครับ เหมือนกับการกลั้น
กลั้นไม่ค่อยอยู่
ไม่ได
ใช
หูรูดคลายตัวหม่ดครับ
้ อ๋อ
ใช่ค่ะก็จะมีปัญหาตรงนี้ตลอดแล้วเรามันรู้สึกหงุดหงิดเพราะผู้หญิงอะเมื่อก่อนเราไม่เคยใส่ใช่ไหมคะพอเรามาใส่เนี่ยเรารู้สึกหงุดหงิดเอ๊ะทำไมเราเมื่อไหร่เราจะพ้นภาระแบบนี้สักทีหนึ่งหรือเราใส่ไปตลอดชีวิตเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราเพิ่งอายุ40กว่านะ
อ่า ความเครียดเริ่มกลับเข้ามา
โอ้ค่ะค่ะ
พอมีความเครียดปุ๊บอาการอะไรเกิดขึ้นตามมาอีกเนี่ย
ครับ ครับยิ่งหย่อนครับอีก
เออมันสะสมใช่
ยิ่งคลายตัวหมด
ค่ะ
ไหม
ครับความเครียดจะคลายกล้ามเนื้อทั้งระบบ
ค่ะ
แล้วได้มีโอกาสไปปรึกษาเพื่อนหรือทำอะไรกันบ้างไหม
อืมก็ปรึกษาเพื่อนนะคะด้วยเพื่อนกลุ่มเดียวกันเนี่ยก็คือไม่มีความรู้ในเรื่องของการดูแลตรงนี้ก็
อ่า ครับ ครับ
บอกเออก็ทำก็เป็นก็เป็นก็เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทุกคนเป็นหมด
ใช่ใช่ในกลุ่มของเราคือทุกคนเป็นเราก็ไม่เคยดูว่าเออสินค้าตัวไหนที่ทำให้เรามีดีขึ้นแต่เรามองว่าเฮ้ยคนแก่ก็เป็นมั้งพ่อแม่เอ้ยแม่เราก็เป็นย่ายายก็เป็นแบบนี้ตลอด
อืมอืมอืม เลยเป็นความเข้าใจที่ว่ามัน
ครับ
ใช่ใช่
คงจะเป็นไปตามแบบนั้นแล้วก็
ใช่
ครับ
ปล่อยทิ้งไว้
ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้ถามหน่อยพี่อ๋อยพอวันนั้นที่เริ่มมีความรู้สึกว่ามันกลายเป็นปัญหาและเริ่มเป็นความเครียดสะสมวันที่เริ่มเห็นป้าดาเปลี่ยนแปลงไปวันที่ตัวพี่อ๋อยเองเริ่มตัดสินใจทานเนี่ยความรู้สึกวันนั้นทำไมถึงเอ้ยต้องกินละ
ค่ะ ค่ะ ก็คือแรกเห็นคือ ทุกคนเห็นก็คือภายหน้าก่อนจริงไหมคะใบหน้าก่อนรูปร่างก่อนที่เห็นประดาคือเฮ้ยหน้าประดาใสขึ้นนะ
อ่า ครับ
แล้วอะไรที่จะได้ตามมาจากตรงนี้ก็ประดาก็อธิบายให้ฟังก็ไม่ได้เชื่อว่าเออน่าเป็นจริงนะ
อืม ยังไม่เชื่อ
ใช่ค่ะคือไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆก็ไปลองทานก่อน
อ่า ครับ ครับ
ก็คือพอลองทานไปแล้วเนี่ย
ทานไปกี่วันนะถึงเริ่มรู้
เฮ้ย 7 วันแค่นั้นเองค่ะ
อะไรเกิดขึ้น
เกิดขึ้นครั้งแรกเลยคือตื่นเช้ามาหน้าท้องเราก็จะเบามาก นะคะ
7วันแรกที่ทาน
คือใช่ค่ะหน้าท้องของเราเนี่ยจะรู้สึกเบาแต่เราก็ไม่รู้สึกว่าจะยุบลงมากแค่ไหนแต่เรารู้สึกว่าตื่นเช้ามาเบาเราสบาย
เบา
อื
ค่ะ
ๆเจ็บที่แผลผ่าไหม
ม
ใช่ไม่มีอาการเจ็บแรกเมื่อก่อนเนี่ยคือมีการเจ็บแล้วก็แป๊บแป๊บ
ครับ
ครับ
นะคะแล้วก็ได้อย่างที่สองเลยคือปัสสาวะที่เคยมีปัญหาอยู่
อ่า
ไม่มีอีกแล้ว
โอ้ดีขึ้น
คือ
ใช่ค่ะ
เลย
ไม่ต้องใส่แคฟรีก็ได้
ไม่ต้องใส่แล้วค่ะ
คือแคฟรีแห้งเลย
ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับท่านผู้ชมที่แบบว่า
ใช่
ครับ
เห็นผลเร็วบางคนอาจจะต้องใช้เวลาทาน2กล่องหรือ3กล่องโดยเฉพาะยิ่งคนที่ผ่าคลอดอาจารย์เคยสอน
ใช่ค่ะ
ครับ
เสมอว่า
ถ้าผ่าคลอดจะช้าครับ
เออ
หรือวิธีให้เร็วก็คือทานมากกว่าชาวบ้านเขา
ค่ะ
กับ
คนอื่นเขาทาน2เม็ด
ค่ะ
อ่า
เราก็4เม็ด
อ่า
เช้า 2เย็น 2เลย
อย่างของพี่อ๋อยเองทานยังไง
ทาน2 เม็ดค่ะ
ทาน2เม็ด
ใช่
ครับ
ต้องบอกโอ้โหนี่โชคดีนะ
ค่ะ
โชคดีเร็ว
คือ
ค่ะ
ร่างกายอาจจะเขาเรียกว่าถูกกัน
คือไม่โดยรวมเขา firm อยู่แล้วเพราะก่อนหน้านี้เขาไม่เคยปวดท้องเมน
ครับ ครับ
ค่ะ
นะมัน จะทรุดโทรมเฉพาะมดลูกอย่างเดียว
เออ
ครับ
ค่ะ
นี่โชคดีนี่7วันนี่เริ่มได้ตรงนั้นก่อนเลยแล้วก็เรื่องที่เครียดมากที่สุดคือเรื่องของการปัสสาวะเล็ดโอ้โหได้ดีนี่
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
คือยกความเครียดออกไปเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะแรกเลยคือมันหายไปแต่พอเราทานได้
เออ ต่อเนื่องล่ะ
ต่อเนื่องคือ2กล่องก็คือ1เดือน
ครับ
เราจะได้ในเรื่องของปวดรอบเดือนซึ่งเราเคยปวดเราเครียดมากอ่ะเราไปไหนไม่ได้เราหงุดหงิดอ่ะ
อ่า
คือหายอ่ะคือหายเราไม่คิดว่าเออเฮ้ยจะมีอะไรที่มันทำให้เราหายใช่แล้วขณะที่เมื่อก่อนนี้ไม่ได้ทานคือกลิ่นอ่ะกลิ่นของการมีประจำเดือนเนี่ยจะแรง
รอบเดือนมาไม่รู้ตัว ครับ
ครับ
แต่ณวันนี้คือกลิ่นตรงนั้นอาจจะมีบ้างแต่ไม่มากอ่ะบางทีเราเข้าห้องน้ำเราจะรู้ได้เลยห้องน้ำเราเข้าห้องน้ำแล้วมันมีกลิ่นแบบเราแบบใครมาเข้าต่อจากเราเรากังวลเลยเรากังวลมาก
ครับ คือถ้าใครเข้าต่อใช่กังวลเลย
อืม
ค่ะ
แสดงว่าผู้หญิง แบบพี่อ๋อยเนี่ยคงมีเยอะนะ
เยอะๆฮะ
ที่ไม่กล้าคุยกับใคร
เยอะเยอะ
ถ้าผ่าคลอดทุกรายฮะ
ด้วย
ใช่
เออ
ถ้าผ่าคลอดไม่รอดสักรายนะ
อื
ถ้าเลี่ยงได้กับการผ่าคลอดเลี่ยงเถอะครับ
ม
อย่าผ่า
อืม
นี่คือปัญหาหลักๆของพี่อ๋อยแล้วนะอาจารย์
ครับ
ใช่
คืออย่างน้อย 3-4 ข้อที่แบบเป็นอยู่เนี่ยมันดีขึ้นหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับทีนี้ผมถามถึงความรู้โดยทั่วไปหน่อยสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่หรืออย่างผมหรืออย่างอาจารย์เองเราเป็นสุภาพบุรุษบางทีเราไม่รู้นะว่า
ครับ
ผู้หญิงเนี่ยเรื่องที่มีความรู้สึกว่าวิตกกังวลหรือเครียดมากที่สุดกับเรื่องของปัญหาสุขภาพหรือเรื่องของภายในเนี่ย มีข้อไหนบ้างไหมครับที่ผู้หญิงเขาจะเครียดคิดหรือหาวิธีแก้ปัญหาหรือหายาหาผลิตภัณฑ์ดีๆทานเนี่ย
อืม คือถ้าสำหรับตัวเองก็จะเป็นเรื่องของการปวดประจำเดือนแล้วก็เรื่องของการมีกลิ่นนะคะไม่ว่าจะกลิ่นที่เกิดจากปัสสาวะหรือกลิ่นที่เกิดจากรอบเดือนนะคะตรงเนี้ยคือเป็นสิ่งที่เครียดที่สุดละเพราะว่าถ้ามีกลิ่นปุ๊บการที่มีเพศสัมพันธ์หรือว่าการที่มีอะไรกันเนี่ยมันก็จะทำให้มีปัญห
อืม ครับ ครับ
ครับ
ามากๆอยู่แล้วค่ะ
เนี่ยผมถามจริงๆนะพี่ผู้หญิงคนที่สุภาพสตรีที่มีแฟนแล้วมีสามีแล้ว เขาคิดไหมว่า เฮ้ยฉันอยากดูแลสุขภาพเพื่อให้สามีรักมากขึ้นน่ะ
อืมอันนี้แน่นอนอยู่แล้วค่ะแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
คิดไหม นี่เรากระซิบกันนะถามกันแบบ
ใช่ค่ะ
ครับ
เออคืออย่าคิดว่าแค่สามีเลยผู้หญิงเนี่ยคือเราอยากดูแลให้สามีเราชอบใจอยู่แล้วหรือว่า
อ่า
สามีเราชมอยู่แล้วแต่ว่าเราทานสินค้าตัวนี้ก็คือซันคาร่าเนี่ยสามีชมอยู่แล้ว
อืม
แน่นอนค่ะแต่ทีนี้เราก็อยากออกไปให้ผู้ชายคนอื่นรู้ด้วยว่าเราก็มีแบบเขาเรียกอะไรสุขภาพที่ดีหรือว่ามีความสวยอยู่ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยยิ่ง
คือยังอยากให้ชายอื่นมองอยู่เหมือนกัน
มองแต่แบบมองแบบชื่นชมนะคะไม่ได้มองแบบเสน่หา
ครับครับ
อ่
หรืออะไร
ครับ
า
ค่ะค่ะ
ครับคือ
คือให้อยากมีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่ดูดี
ค่ะใช่ค่ะ
ดูมีเสน่ห์ดูบุคลิก
ใช่
ดูคือดูโดยรวมๆแล้วดีมัน
ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าอยากทำให้เรากลับไปเป็นสาวๆ
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงสาวๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วความมั่นใจมัน
ใช่ค่ะ
ครับ
สูงผิวพรรณก็ดีคือทุกอย่างมันดีหมดแต่พอแต่งงานไปแล้วจะเครียดเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับตอนนี้ทานไปกี่กล่องแล้วนะ
สามกล่องครึ่งค่ะ
ครับก็คาดหวังสัก8กล่อง
อื
คือ
อืม
จะได้
ทานให้มัน
กลับมาอีกเยอะเลย
firm เลย คือถ้าผ่าคลอดตั้งเป้าที่8กล่อง
อ่า
แต่นี่เขาเร็วนะฮะ
อืม
ครับ
เขาเร็วแต่ว่าจะได้อย่างอื่นนะเพราะหน้าท้องยังยุบไม่หมดนะหน้าท้องเอวยังไม่หมด
ค่ะ ค่ะ ยุบ
พอเพิ่งจะสามกล่องกว่าๆเอง
ก็ถือว่า
ค่ะ
ไปประมาณสัก 70%
ได้ดีเร็วมากดีเร็วมาก
ตอนนี้นะ 70%
แล้วเสร็จแล้วรู้สึกว่าตอนนี้พี่อ๋อยจะมีโอกาสได้ เรียกว่าแนะนำให้คุณได้ทานหรือว่าได้มีโอกาสได้ช่วยผู้หญิงหรือหลายคนให้มีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
มีคนไหนบ้างไหมที่พี่อ๋อยไปแนะนำแล้วรู้สึกว่า ประทับใจมากๆเลย
ประทับใจก็คงเป็นเพื่อนที่เราไปแนะนำปกติเพื่อนเนี่ยเวลาเราไปแนะนำอะไรเพื่อนจะบอกเฮ้ยเอาสินค้าอะไรมาขายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ซึ่งจริงๆเราไม่ตั้งใจขายแต่ว่าเพื่อนมีปัญหา
อืม อ่า
เราก็อยากแนะนำเพื่อนแต่ว่าเพื่อนคุยทางโทรศัพท์ไงคะคนที่มาเอาสินค้าคือสามี โอ้ยสามีเธอเอาอะไรมายัดเยียดให้เพื่อน แฟนฉันอีกแล้วอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าเออไม่รู้นะก็เลยบอกว่าลองกินดูเพราะเขาเป็นเพื่อนรักของเราแต่พอสองกล่องเสร็จแล้วเนี่ยคือ
อ่าอ่า
ครั้งต่อไปเนี่ยเขาก็ต้องบอกสามีเขาแล้วใช่ไหมเขาก็ต้องซื้ออีกสามีเขาบอกว่าซื้อมาเลย
ซื้อมาเลย
<laughs> แล้วซื้อมาอีกแบบ
เออ
วันนั้นเรามีสินค้าไปสามกล่อง
ครับ
ครับ
สามีเขาบอกเอามาห้ากล่องตกลงจ่ายเงินมาห้ากล่อง
จ่ายเงินมาก่อนด้วย
แล้วเรา
ได้ของ3 กล่อง
ใช่ใช่ซึ่ง เราไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชาย
ครับ
แต่เรารู้ว่าเพื่อนของเราเปลี่ยนไป
ครับ
นะคะเขาก็ได้ตรงนี้
อันนี้คือเรามีความสุขที่ได้ช่วยคนที่เรารักมากที่สุดคือเพื่อนสนิท
ครับ
ใช่ค่ะ
ให้สุขภาพดีขึ้นแล้วก็ให้เขาเรียกว่าชีวิตสมรสมีสุขภาพที่ดีอ้าวพี่แอนครับช่วงท้ายรายการพี่อ๋อยฮะช่วงท้ายรายการแล้วมีอะไรอยากฝากกับท่านผู้ชมบ้าง
ใช่ค่ะ พี่อ๋อยพี่อ๋อย คืออยากฝากว่าถ้าหากว่าคุณเคยทานสินค้าอื่นๆมาเยอะแล้วนะคะอาจจะมีปัญหาแต่ก็ลองให้โอกาสที่จะทานสินค้าตัวนี้ของซันคาร่านะคะว่าคุณจะพบสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณและก็คนใกล้ตัวด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้พี่อ๋อยได้มาเล่าเรื่องราวดีๆและที่สำคัญที่สุดครับเรื่องราวที่มีความสุขที่สุดนั่นคือการได้ช่วยเหลือเพื่อนการได้บอกเพื่อนให้มีสุขภาพดีแล้วให้ชีวิตสมรสดีและมั่นคงยิ่งขึ้นวันนี้ขอบคุณพี่อ๋อยจริงๆที่มาร่วมรายการกับเราขอบคุณมากครับผม
ค่ะสวัสดี ค่ะสวัสดี
และท่านผู้ชมครับรายการดีๆสาระดีๆเทคนิคเคล็ดลับวิธีพิชิตใจชายจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมได้ใหม่ทุกวันในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้ง3คนพร้อมด้วยน้องทีมงานต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ผู้ชมครับวันนี้ผมมีวิธีเลือกซื้อสินค้าของแท้จากซันคาร่ามาให้ท่านได้พิจารณาสำหรับภาพแรกนี้เลยครับเป็นภาพเปรียบเทียบกันระหว่างของปลอมกับของแท้ที่ทำมารุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับของปลอมทางด้านซ้ายมือจะมีลายวงกลมเต็มกล่องทั้งหน้าของแท้ครับต้องมีรูปโฮโลแกรม3มิติลายวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงลายการ์ตูนแล้วก็เส้นโค้งที่อยู่ด้านล่างตรงบริเวณผีเสื้อสำหรับภาพที่2ครับเห็นชัดเจนมากสำหรับของแท้ครับมีรูปลายโฮโลแกรม3มิติเป็นวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงแล้วก็ลายเส้นที่อยู่ด้านล่างส่วนของปลอมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันมีเต็มกล่องเลยทีนี้เราลองไปชมภาพด้านหลังกล่องกันบ้างของแท้จะมีรูปลายโฮโลแกรมทางด้านขวาที่ไม่เกินขอบสีส้มแต่ของปลอมครับจะมีกรอบวงกลมที่ไม่ชัดเจนแต่เลยไปจนถึงกรอบสีส้มถึงด้านนอกด้วยอันนี้คือของปลอม 100% เลยสำหรับภาพต่อไปครับนี่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาแล้วของแท้ครับจะต้องมีซองสีทองประทับโลโก้ซันคาร่าและแผงใส่แคปซูลด้านในด้านหลังก็เป็นสีทองประทับซันคาร่าด้วยลองไปดูกันเลยครับซองสีทองเมื่อดึงออกมาแล้วครับจะต้องมี2แผงด้านหลังของแผงที่ใส่แคปซูลนั้นเป็นสีทองเช่นเดียวกันประทับโลโก้ซันคาร่าทีนี้ไปดูของแท้แบบภาพชัดเจนนี่คือภาพของแท้แน่นอน 100% แต่ถ้าหากท่านอยากไว้ใจได้แน่นอนครับ กล่องด้านข้างมีโลโก้คำว่าซันคาร่าแล้วก็ต้องมีเลขรหัสสมาชิกอาจจะเป็นเลข5หลักหรือ6หลักตรงนี้รับรองได้เลยว่ายิงด้วยเลเซอร์เป็นของแท้แน่นอน 100% เพียงเท่านี้ครับท่านก็จะได้มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆให้กับร่างกายรับรองได้ว่าเป็นของแท้แน่นอน 100% ด้วยความปรารถนาดีจากผลิตภัณฑ์ซันคาร่าครับ